สำหรับปัญหาสารหนูในแม่น้ำกกแม่น้ำสาย ซึ่งเป็นปัญหาที่รุนแรงและเป็นประจำของประเทศไทย ปัญหาที่นี่ได้รับความสนใจอย่างมากในปีที่ผ่านมาพร้อมกับการตรวจสอบของกรมควบคุมโรคที่ได้พบเกินเกณฑ์ในปัสสาวะเจ็ดราย ซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ทำให้ปัญหาสารหนูนี้มีผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตของประชาชนอย่างชัดเจน ตรวจสารหนูให้ละเอียดว่าเป็นสารหนูอนินทรีย์เท่าไหร่จากสารหนูทั้งหมด ซึ่งเป็นสารภาพที่เป็นประจำของปัญหาสารหนูในน้ำเจาะเลือดตรวจร่างกายโดยละเอียดเพิ่มเพื่อตรวจความสมบูรณ์เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือด ซึ่งเป็นสารของสุขภาพที่สำคัญ ปรับเกณฑ์การกรองคนเพื่อเข้าตรวจปัสสาวะตามพฤติกรรมอื่นๆของทั้งเจ็ดรายนี้เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงมากขึ้น ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยโรคที่ต้องเฝ้าระวังจากน้ำปนเปื้อนสารโลหะหนักพร้อมนำพื้นที่เหล่านี้เข้าเป็นเขตพื้นที่เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคจากสิ่งแวดล้อมด้วย สำหรับการแก้ปัญหาสารหนูนี้การทำงานของรัฐบาลจำเป็นต้องเป็นการทำงานที่รวดเร็วและร่วมกันทุกกรมและกระทรวงต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาสารหนูในน้ำซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นประจำของประเทศไทยทำให้ประชาชนเป็นผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาและเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการและการประเพณีของประเทศ